สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม มื้อนี้กับวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ตรงกับวันพุธนะครับ แอดก็นำแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้เนาะจะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะครับ จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็หลุด เป็นงวดที่ 3 นะครับก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวเลขแนวทางตัวเลขนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมก็ หลุดแน่เข้าแน่นะครับ บางทีก็หลุด2งวด3งวดบางทีก็เข้า2งวด3งวดซ้อนสี่ก็มีนะครับ ผมก็ บ่แน่บ่นอนนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับผม เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขของงวดนี้เนาะของมื้อนี้นะครับ ผมก็ ไปเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออก 362 532นะครับ362 532 3ตัวบนออก532 2ตัวล่างออก25แล้วก็ส่วนทางสปป.ลาวหรือทางอุบลนะครับ ผมก็36นะครับ นี่ไผโชคให้หมานเนาะพี่น้อง ส่วน แนวทางของแอดเก่งกันหลุดไปนะครับ ส่วนในตารางก็หลุดนะครับมาหาตัวเดียวเลยพี่น้องเด้อมาหาตัวเดียวนะครับ มี5ตัวเดียวนะครับที่ติดนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับ ตัวรูดก็ เข้าที่หานะครับ เข้าที่หานะครับผม เข้าที่หาตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวเจาะจับคู่หลักร้อยนะครับหลุดเบิดนะครับ ผมหลุดเบิดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับ ผม งวดนี้ก็มาตามมันต่อนะครับ งวดนี้ก็คิดว่าน่าจะ มาถึงงวดที่4นะครับ อาจจะงวดนี้อาจจะเข้านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเข้านะครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยครับผม เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ผมขอกำลังแรงใจจาก พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ผม ก็ ขอคนละไลค์คนแชร์ครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชอบทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับข่าวสารดีๆจากทางช่องนะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ 14 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ เลขในตารางนะครับ เลขในตารางก็มี 2684093 นะครับ 2684093 นะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับ ตัวรูดก็ 9 กับ 6 นะครับ 9 กับ 6 เน้นที่ 9 นะครับ เน้นที่ 9 เน้นที่ 9 นะครับ ส่วน จับคู่นะครับ จับคู่ก็ 2 4 6 4 9 4 6 9 6 2 2 9 4 0 4 3 นะครับ สำหรับตัวเน้นก็คือ 2 4 6 4 9 4 แล้วก็ 6 9 นะครับ นี่ตัวเน้นนะครับผมชุดเน้นเนาะ ส่วน ตัวกันก็ฝากไว้2หางนะครับเนาะฝากไว้2หางด้วยครับก็มี 1 4 9 3 นะครับ สำหรับหลักร้อยงวดนี้นะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับ ก็มี249นะครับ249เน้นที่2นะครับเน้นที่2เน้นที่2นะครับ ส่วน3ตัวและ4ตัวนะครับ ฝากมา3หางนะครับ ก็6 3 2 9 6 3 4 6 3 9 4 6 9 4 2นะครับ สำหรับ3ตัวก็3 2 9 3 9 4แล้วก็9 4 2นะครับเลข3ตัวนะครับผม ก็จะมาเนี่ยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนางวดประจำวันที่14นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผมพี่น้อง ก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขไม่ขอไม่รู้ด้วยพี่น้องก็ แอดกับบ่ฮู้เลขเสียวตัวใดนะครับผมก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับผม สูตรเขาคือเขานะครับผมสูตรหลุดก็ ต้องขออภัยนะครับผม มักกะจัดได้พี่น้องว่ามักกะผ่านนะครับ แอดก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC และผู้ชมทั้งช่องเท่านั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันขอให้โชคให้หมานกันร่ำร่ำรวยๆกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกท่านนะครับผม ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ